สวัสดีสงกรานต์ 2565 ครับ ขอให้สุขกายสบายใจปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงครับผม ในวันนี้นะครับผมตั้งใจเอาเนื้อหาเบาๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ เพราะไหนๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงของวันหยุดนะครับ เทศกาลปีใหม่ไทยเนาะเผื่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวหรือบางคนอาจจะกลับบ้านก็ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ แล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปนี้ตามหลังก็ได้ครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรวมเอา Trick for Trader 3 EP ที่คนชอบมากที่สุดเนี่ยมารีรันบน YouTube ครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ถือโอกาสดูกันได้เลยนะครับ 3 EP ที่ฮอตฮิตที่สุดใน Facebook นะครับ ก็คือ EP ที่ 10 ครับ เทรดท่านี้ท่าเดียวก็ทำกำไรได้ อันที่ 2 เป็น EP ที่ 12 ครับ เป็นการสอนดูความแข็งแรงของแนวรับครับ แล้วก็สุดท้าย EP ที่ 11 ครับ เป็นการสอนดูความแรงของเทรนขาขึ้นครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามมีข้อสงสัยหรือมีอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องทางในการสมัครโบรกเกอร์ IQ Option โบรกเกอร์ Quotex เนี่ย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเรียนเทรด Binary Option สามารถติดต่อได้ที่เพจ Number 9 Option ได้เลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ หรือใครที่ต้องการที่จะจริงจังกับการเทรดเนี่ย สามารถที่จะติดตามได้ที่เพจ Number 9 Option เหมือนกัน ทางทีมงานเนี่ยจะอัปเดตความรู้ตลอดเลยครับ แล้วก็ใครที่ต้องการอัพความรู้เสริมความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของจิตวิทยาการเทรด ในเรื่องของการบริหารเงินในเรื่องของ Inspiration ต่างๆ เกี่ยวกับการเทรดเนี่ย สามารถติดตามได้ที่เพจ No 9 Stock Experience ครับ ในเพจนั้นเนี่ยจะเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
เทรดท่านี้ท่าเดียวนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผมเทรดอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู คลิปต้นๆนะครับ หรือคลิปแรกๆเนาะก็คลิปนี้นะครับก็จะทำมาสรุปเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนี่ยก็เห็นปุ๊บก็อ๋อเลยนะครับผมโอเคก็ไปเริ่มกันเลยครับ ท่านี้ท่าเดียวก็จะมีเส้น SMA5 นะครับที่ผมใช้เป็นหลักเนาะก็จะมีเส้น SMA5 ขึ้น แล้วก็ เส้น SMA5 ลงนะครับถามว่าท่าเดียวยังไงนะครับท่าเดียวก็คือว่าเราใช้เส้นเพียงเส้นเดียวไงครับแต่ท่าเนี่ยท่าเดียวก็คือว่าในเทรนขาลงเนี้ยเราก็ใช้เพียงท่านี้ท่าเดียว เทรนขึ้นก็จะใช้เทรน แบบท่านี้ท่าเดียวนะครับผมก็ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับก็มาในส่วนของเนื้อหาก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้หรือมือใหม่ที่กำลังเข้ามาดูนะครับผมก็เราก็จะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะในส่วนนี้เราก็จะเริ่มเป็นหัวข้อก่อนก็คือมี SMA 5 ขาขึ้นกับ SMA 5 ขาลงนะครับ ก็เราจะแยกเป็นโซนก่อนเนาะเดี๋ยวเทรดจริงเนี่ยเราจะไปที่ตอนท้ายคลิปนะครับผมโอเคเหมือนเดิมเนาะ เราก็มาวิเคราะห์กันก่อน ตอนนี้เราอยู่ในคู่เงินของ EUR USD นะครับตอนนี้ กราฟเนี่ยกำลังไปเทรนของลักษณะของขาขึ้น ในเทรนของเทรนสั้นนะครับ เทรนใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเทรนในเทรนของขาลง โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ เราคิดว่ากราฟเนี่ยอาจจะตั้ง ตามไปเทรนใหญ่นะครับผม แต่ต้องรอเส้น SMA 5 เนี่ยโค้งลงก่อนก็คือท่าที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นเส้น SMA 5 โค้งลงนะครับ โอเคอย่างนี้นะครับเส้น SMA 5 โค้งลงแล้วก็รอจังหวะที่ย่อเลยนะครับแล้วก็กดได้เลย ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรยากมากนะครับว่าเส้น SMA 5 โค้งลงก็กดเส้น SMA 5 ขึ้นก็กดขึ้นแค่นี้เองนะครับแต่เราต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนขาลงหรือเทรนย่อยเป็นยังไงมีแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ที่ผมเห็นชัดเจนเลยคือมีกริดอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวาดกริดให้ดูเนาะ นี่กริด เห็นนะครับ 1.1305 นะครับกริดบริเวณนี้ผมว่าน่าจะมีแรงที่จะทำให้กราฟเนี่ยผลักลงมาได้นะครับเนื่องจากว่าตรงเนี้ย แท่งนี้นะครับเนี่ยแท่งบริเวณ2แท่งตรงนี้นะครับ มีอาการขึ้นไปแล้ว มีแรงขายผลักลงมานะครับผมเลยมองว่าโอเคตรงนี้น่าจะเป็นจุดกลับตัวที่ ค่อนข้างที่จะมีแรงลงมานะครับโอเค ก็จบไปนะครับในส่วนของเส้น SMA 5 ขาลงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ จุดสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า หลักๆนี่คือมันเป็นเทรนขาลงใหญ่ถูกไหมครับแล้ว โมเมนตัมตรงนี้นะครับให้มองเห็นชัดๆเลยนี่คือเป็นของแรงถ่วงของขาลง นี่มันก็ขึ้นไปนี่มันก็ลงมานี่มันก็ขึ้นไปนี่มันก็ลงมานะครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับบริเวณที่มันลงเนี่ย มันจะมีมากกว่าขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแท่งน้อยมากเลยเห็นไหมครับทีแต่ลงเนี่ยมันจะลงแรงมาก นี่ขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ลงแรงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทรนหลักเนี่ยมันเป็นเทรนลงนะครับผม ก็หากราฟที่เป็นเทรนของขาขึ้นก่อน ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรานำเสนอขาลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะหาเทรนขาขึ้น ซึ่งเทรนขาขึ้นก็ต้องรอ SMA 5 ขึ้นถูกไหมครับโอเค ลุ้นแท่งนี้ครับว่า SMA 5 จะขึ้นหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ SMA5 ขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีแนวกิจแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งรับรองว่าเสี่ยงแน่นอน เราต้องรอแท่งนี้ก่อนนะครับ รอแท่งนี้ปิดบนนี้ เราก็อาจจะ confirm ได้แล้วว่าโอเค แรงซื้อกำลังมาแล้วประมาณนี้นะครับ รอก่อน ตรงนี้รอประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าลงมาเกินตรงนี้เราก็ปล่อยนะครับ โอเค ตรงนี้ถึงราคาแล้วนะครับ ไปดูก่อนว่าถึงตรงไหน โอเค ตรงนี้เราสามารถกดคอขึ้นไปต่อได้ครับ เราลืมรอย่อเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไป เพราะว่าตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นเทรนของขาขึ้น แล้วก็ผมตีเส้นไว้2เส้นคือเส้นล่างกับเส้นบน ถ้าทะลุเส้นบนไปเนี่ย ผมว่าเนี่ยกราฟมันอาจจะขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าทะลุเส้นล่างลงมาแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งที่ รอ SMA5 ขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ถ้าเทรนขึ้นเราไปเล่นในขาลงเนี่ย มันต้องหาจังหวะที่มันพอดีจริงๆครับ ที่มันจะโอเคนะครับผม โอเค ขนาดตอนนี้เรากดพลาดเนี่ย มันยังพุ่งขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็รอลุ้นว่าเราจะวินหรือเปล่าเนาะ โอเค 3 2 1 0 โอเคครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าจุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นเทรนของขาขึ้นนะครับ ขาขึ้น ขาขึ้นคืออะไรนะครับ ขาขึ้นก็เดี๋ยวผมเอาเรื่องพื้นให้ดู ก็คือว่าก็ต้อง เป็นส่วนของ SMA5 ขาขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมตีไว้2เส้นเมื่อกี้เลยครับ อันนี้เส้นล่างเห็นไหมครับ ยังอยู่ เส้นล่างหมายถึงว่าถ้ากราฟมาถึงตรงเนี้ย เราวางไว้ว่ามันใต้เส้น SMA5 ละ เราจะไม่เข้า แต่ถ้ามันทะลุเส้นบนได้ แปลว่าเส้น SMA5 จะขึ้น แล้วก็มีแรงส่งขึ้นไป ประมาณนี้แหละครับ 2เส้นนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เส้นเดียวเนี่ย ท่าเดียวเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ ทุกกราฟเลยก็ว่าได้ครับ โอเค ก็ไม่ยากเนาะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง การเทรดที่ผมเคยลงไปนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า โอเค ผมใช้ตรงนี้ประจำนะครับ แล้วก็ฝึกเทคนิคตรงนี้มาประมาณ 4 ปีได้ละ โอเค ก็ ไปดูคลิปที่ผมเคยลงไปดีกว่าเนาะ ก็คลิปตรงนี้ก็คิดเป็นคลิปที่ยอดนิยมเลย 100,000 กว่าวิวเนาะ โอเค ก็ไปดูกันเลยครับ ถัดไปเลยนะครับ ก็คือเป็นคู่เงินของ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นคู่เงินของ USD CHF นะครับ อันนี้ผมก็จะกดคอขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าแท่งก่อนหน้าเนี้ย มันกินแท่งแดง2แท่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เนาะ แล้วผมก็จะทำการกดคอแล้วนะครับ ก็คือว่ารอมันย่อ แล้วผมก็กดขึ้นไปนะครับเนาะ เป็นการ follow trend ขึ้นไปนะครับ โอเค นี่ก็ขึ้นแรงเลยนะครับ เนื่องจากว่าไปเป็นเทรนขึ้นเนาะ ถ้าวัน OTC เนี่ยก็คือว่าแนะนำนะครับให้ตามเทรนเป็นหลักนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มี 21.56 เหรียญแล้วนะครับ ถ้าออเดอร์นี้ชนะก็น่าจะเป็น 23 ประมาณนะครับอ๋อ 25 เหรียญเนาะ โอเคนะครับ แท่งนี้ที่ผมกดคอขึ้นไปก็ง่ายๆเลยนะครับ ตามเทรนนะครับ แล้วก็กิน 2 แท่งแดงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปสักครู่นึงครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการรอนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยครับ ก็คือว่าเห็นไหมครับเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วถูกไหมครับ เรา win ไปแล้วเนาะ แล้วแท่งนี้เป็นแท่งแดง เราก็จะกดคอขึ้นไปต่อเลยครับ เนื่องจากว่าแท่งแดงเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันลงไม่สุดนะครับ ผมคิดอย่างนั้นเนาะ มันลงมาไม่เยอะนะครับ แล้วมันก็ไม่ทะลุเส้น SMA5 ด้วย ผมก็เลยคิดในใจว่า มันน่าจะขึ้นนะครับ มันน่าจะโดนเส้น SMA5 แล้วมันก็เด้งขึ้นไปต่อนะครับ เนื่องจากว่าเส้น SMA5 เนี่ยเป็นเส้นแนวรับแนวต้านที่เคลื่อนไหวได้นะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าโดนเส้น SMA5 เมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะมีปฏิกิริยาถูกไหมครับ โอเคเนาะ เหมือนแท่งก่อนหน้านี้ ถ้าเราเข้ากดคอขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้เนาะ เนื่องจากว่าเป็นแท่งพักตัวนะครับเนาะ โอเค แล้วก็วินไปนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 27 เหรียญแล้วนะครับ จาก 20 นะครับ โอเค เราก็มาต่อออเดอร์ถัดไปเลยครับ โอเคนะครับ ได้ออเดอร์นี้ผมก็จะกด put ลงมานะครับ ไม้นี้คือผมจะกด all in เลยนะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ คุณเห็นค้อนไหมครับ เดี๋ยวผมจะวงมาให้เนาะ เนี่ยค้อนตัวนี้แหละครับ ค้อนตัวนี้มันทำอะไร มันมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ แล้วค้อนเนี่ยมันทะลุแนวรับมาเรียบร้อยแล้ว มันเกิดการขึ้นไปแล้วมันก็ลงมานะครับ เนื่องจากว่าแรงขายมากระทำนั่นเองเนาะ เมื่อแรงขายมากระทำปุ๊บ มันก็จะสามารถส่งกราฟลงมาได้นะครับ ผมก็เลยมั่นใจอยู่นิดนึงว่าโอเค แท่งนี้น่าจะลงแล้วแหละ เนาะ ก็รอดูนะครับ โอเค จะวินหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับ วินนะครับ ตอนนี้เราก็มี 54.41 แล้วนะครับ โอเค ออเดอร์นี้ก็ basic มากนะครับเนาะ
สอนดูความแข็งแรงของแนวรับครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนนะครับ ผมเนี่ยได้โพสต์รูปถึงเรื่องของความแข็งแรงของความต้องการซื้อครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายหลักการให้เข้าใจมากกว่าเดิม ให้คุณเนี่ยสามารถดูจบปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้ได้ทันที ก่อนอื่นเนี่ยมาทำความเข้าใจแนวรับกันแบบง่ายๆก่อนนะครับ แนวรับคือแนวหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นแนวทางจิตวิทยา ที่เมื่อเวลากราฟเนี่ยมันขยับลงมาแล้วมาชนตรงแนวรับเนี่ยมันจะเกิดความต้องการซื้อใช่ไหมครับพอเกิดความต้องการซื้อมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ราคาหรือทำให้กราฟเนี่ยขยับขึ้นไปข้างบน คราวนี้เนี่ยวิธีการดูว่าแนวรับแบบไหนมีความแข็งแรงมากที่สุดนะครับ เราจะดูก็คือถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันค่อยๆขยับลงมา แล้วมันมาชนแนวรับปุ๊บเนี่ยแท่งเทียนอีกแท่งหนึ่งมันเด้งกลับขึ้นไปทันที หรือมันมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปทันที ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมองได้ว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆครับทำไมมันถึงแข็งแรงมากๆ เพราะพอราคามันลงมาแตะปุ๊บ คนในตลาดเกิดแรงซื้อมาก เกิดแรงซื้อทันที จนทำให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นไป แบบที่2ครับ เวลากราฟมันขยับลงมาแล้วเนี่ย มันก็มีการขยับขึ้นลงแถวๆแนวรับ 1-2 ครั้ง หรือ 2-3 ครั้ง ตรงนี้เนี่ยมันก็บ่งบอกได้ว่า ก็ถือว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงพอสมควรมีความแข็งแรงแบบปานกลางเลย เพราะอะไร เพราะกราฟมันขยับลงมา แล้วมันก็มีการขยับขึ้นลงนิดๆหน่อยๆ แล้วเด้งกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ และแบบที่3คือแบบที่แนวรับมีความแข็งแรงน้อยที่สุดก็คือแบบที่เวลากราฟเนี่ยมันลงมาใช่ไหมครับ แล้วมันมีการไซด์เวย์หรือขยับขึ้นขยับลง เดี๋ยวแท่งแดง เดี๋ยวแท่งเขียว เดี๋ยวแท่งแดง อย่างนี้ ค่อนข้างนานครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 แท่งอะไรประมาณนี้เนี่ย แล้วค่อยเด้งขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่าเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงน้อยที่สุดครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการใช้งานจริงๆกันครับ วิธีการใช้งานจริงๆเนี่ย เวลาที่เราเจอกราฟแบบนี้นะครับ เจอกราฟที่พอกราฟเนี่ยมันเด้งลงมาชนกับแนวรับแค่แท่งเดียว แล้วมันเด้งกลับขึ้นไปทันที ตรงนี้เราบอกว่ามันเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแท่งเทียนมันขยับขึ้นไปแล้วมันขยับลงมา แล้วโดนตรงโซนแนวรับตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าอ๋อแนวรับตรงนี้นะมันมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะกดคอหรือมีโอกาสที่จะคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยเวลามันมาชนแนวรับแล้ว มันน่าจะเด้งกลับขึ้นไป หรือในความแข็งแรงของแนวรับในแบบกลางๆ อย่างเช่นอันนี้ครับ เวลาแท่งเทียนเนี่ยมันขยับลงมาชนกับแนวรับ แล้วมันก็มีการขยับขึ้นลงขึ้นลงตรงบริเวณแนวรับตรงนี้ กว่ามันจะขึ้นไปก็คือไม่ได้เป็นแท่งเดียวอาจจะประมาณ 2-3 แท่งอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอกราฟมันขยับขึ้นไปปุ๊บ แล้วพอมัน ขยับลงมาอีกรอบนึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่า ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเวลามันมาชนตรงแนวรับตรงนี้เราก็สามารถที่จะกด call ได้เหมือนกันนะแต่เราอาจจะต้องระมัดระวังด้วยระมัดระวังว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกราฟมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราอาจจะลองดูอย่างอื่นด้วยไหมว่ามันถ้าเกิดเราลากเส้น trend line แล้วเนี่ยเส้น trend line มันชนเส้น trend line พอดีหรือเปล่าหรือว่า มันมีสิ่งอื่นๆที่บ่งบอกเราด้วยหรือเปล่าว่ากราฟมีโอกาสที่จะกลับตัวเมื่อมันมาชนกับแนวรับตรงนี้อย่างในรูปนี้เนี่ย ก็มีเส้น trend line ใช่ไหมครับที่บ่งบอกว่า ถ้าเกิดกราฟมาชนตรงนี้เนี่ยมันอยู่ข้างล่างของเส้น trend line พอดีนะมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปเรามาดูตัวอย่างกราฟนี้กันบ้างครับตรงนี้เนี่ยกราฟพอมันมาชนกับแนวรับแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปมันก็ใช้ค่อนข้างที่จะหลายแท่งใช่ไหมครับการที่กราฟมันชนแล้วมันขยับหลายๆแท่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างอ่อนแอใช่ไหมครับซึ่งวิธีการก็คือให้เราดูอย่างอื่นผสมเนาะเช่นแนวรับ เช่น trend line หรืออื่นๆอย่างในรูปนี้เนี่ยพอกราฟมันมาชนตรงบริเวณแนวรับอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราลองสังเกตความยาวของแท่งเทียนครับถ้าเกิดคุณได้เรียนกับผมหรือว่าได้ดูคลิปใน YouTube เนี่ยแล้วคุณเห็นลักษณะของแท่งเทียนเหมือนในรูปนี้เนี่ยคุณจะรู้ทันทีว่าแท่งเทียนแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าแท่งเทียนที่มีแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะหรือจะเรียกว่ามีโมเมนตัมขาลงที่เยอะก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีแบบนี้เกิดแท่งเทียนแบบนี้ตรงบริเวณแนวรับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะกด put หรือจะคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมันจะ break out ลงนั่นเองเพราะฉะนั้นความรู้ในเรื่องของความแข็งแรงของแนวรับตรงนี้ได้อีกหลายเรื่องเลยครับถ้าเกิดคุณสนใจเทคนิคการเทรดแนวทางการเทรด Binary Option แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจ Number 9 Option แล้วผมเนี่ยจะโพสต์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไม่ว่าจะเป็นทริคหรือจุดเข้าออเดอร์แบบนี้ครับแล้วก็คุณสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ในการเทรดวิธีการในการเทรด Binary Option ได้ด้วยตัวเองในช่อง YouTube Number 9 Option ครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองอยากจะมีคน guideline อยากจะมีคนสอนอยากจะเรียนตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราควรที่จะเริ่มต้นเทรดต้องมีความรู้อะไรต้องเทรดยังไงบ้างอยากจะมีคนคอย guideline เนี่ยทักเพจ Number 9 Option มาได้เลยนะครับและถ้าเกิดคุณอยากจะให้ทีมงาน Number 9 ของเราเนี่ย ส่งคลิปแบบนี้ไปให้คุณ คุณสามารถแอดไลน์ได้ที่ @number9option ครับแล้วทุกๆครั้งที่ผมมีคลิปสอนมีบทความหรือมีอะไรดีๆอยากจะอัปเดตให้คุณเนี่ยผมจะส่งตรงให้คุณถึงไลน์เลยครับสำหรับคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Number 9 Option ได้ทุกๆช่องทางสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทริค-for-เทรดเดอร์ นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเทรนขึ้นแบบไหนแรงกว่ากันนะครับ แล้วก็ผมจะมีบอกด้วยนะครับว่าแล้วเรารู้ไปทำไมว่าเทรนขึ้นแบบไหนแรงกว่ากัน มันเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างไปดูกันครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้โพสต์ไปนะครับ เป็นรูปภาพนะครับว่าเทรนขึ้นแบบไหนที่มันแรงกว่ากันเนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางท่านที่ อาจจะยังงงๆอยู่หรือว่าสงสัยว่า แล้วเรารู้ไปทำไมหรือว่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเต็มร้อยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปออกมาเพื่อที่จะมาทำให้มันกระจ่างทำให้มันชัดเจนขึ้นครับว่าเทรนขึ้นแบบไหนที่มันแรงกว่ากัน อย่างแรกนะครับ เราจะเห็นในรูปนี้นะครับ รูปนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่บ่งบอกครับว่ากราฟแบบนี้แหละที่มันแรงที่สุด แล้วเราดูยังไงว่ากราฟแบบนี้มันแรงที่สุด วิธีการดูนะครับก็คือเราจะดูตรงบริเวณจุด high ของกราฟครับ จุด high กับจุด low ของกราฟครับ อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้คือจุด high ของกราฟใช่ไหมครับ พอกราฟมันขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปจุด high ที่1เนี่ย จุด high ที่1นะครับ ย้ำจุด high ที่1มันจะอยู่ต่ำกว่า จุด low ที่1ครับจุด low ที่2ครับ อีกครั้งนะครับ เราจะสังเกตจากจุด high ที่1มันจะต่ำกว่าจุด low ที่2เวลากราฟเทรนขึ้นเนี่ย เวลาลากมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นไปปุ๊บ ไปถึงจุด high ปุ๊บมันก็จะลดต่ำลงมาใช่ไหมครับ เป็นจุด low ที่1แล้วก็ขึ้นไปเป็นจุด high ที่2แล้วก็ลดลงมาเป็นจุด low ที่2วิธีการสังเกตอย่างที่บอกไปนะครับ ย้ำอีกครั้งก็คือว่าเราจะสังเกตตรงบริเวณจุด high กับจุด low ครับ high ที่1 low ที่2จุด high เนี่ยมันจะต่ำกว่าจุด low เสมอครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย ยกตัวอย่างนะครับในออเดอร์จริงๆ อันนี้ผมไปแคปรูปมาจากใน IQ Option นะครับ เวลากราฟมันเด้งขึ้นไปแล้วมันมาชนตรงจุด high สีเขียวๆตัวนี้เนี่ย แล้วมันจะเด้งต่ำลงไปครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ไปโดนจุด high ตรงบริเวณนี้ ก็คือตรงนี้เป็นจุด high พอดีแล้วเด้งกลับลงมา พูดง่ายๆก็คือว่ากราฟเนี่ย เวลามันเด้งลงมันจะเด้งลงมาแค่นิดเดียวครับ แล้วขึ้นไปเยอะเลย แล้วเด้งลงมาแค่นิดเดียวแล้วขึ้นไปเยอะ แบบนี้แหละครับที่เราเรียกว่า กราฟมันแรง ซึ่งรูปแบบลักษณะแบบนี้เป็นรูปแบบลักษณะที่บ่งบอกว่ากราฟแรงที่สุดนะในรูปแบบทั้ง3รูปแบบ ต่อไปอันที่2ครับ อันนี้รองลงมา แรงเป็นอันดับที่2แล้วกันเนาะ สำหรับการความแรงเป็นอันดับที่2เนี่ยวิธีการดูก็คือส่วนใหญ่นะครับ จุด high เนี่ยมันจะอยู่เท่าๆกับจุด low ที่2จุด high ที่1กับ low ที่2จะเท่ากัน ถ้าเกิดเราขีดเส้นขึ้นมา1เส้นเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกันครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงกัน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะครับ มันก็อาจจะมีแบบว่าเยื้องๆกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราลองจินตนาการลากเส้นแนวรับหรือว่าแนวต้านเนี่ยเส้นแนวนอนอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่บริเวณเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่แรงที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันมากเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันเสมอ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่2เนี่ยมันก็จะอยู่ บริเวณเดียวกัน อย่างตรงนี้ก็ใกล้เคียงกันเลย แต่อันนี้เนี่ยถามว่าแรงเป็นอันดับที่2ไหมก็คือมันแรงน้อยกว่าแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ แบบที่3แบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่มีความแรงขาขึ้นน้อยที่สุดใน3รูปแบบครับ ทำไมมันถึงน้อยนะครับ เราลองดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดไฮนะครับ จุดไฮที่1เนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าจุดโลที่2ครับ พูดง่ายๆก็คือว่ากราฟมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนขึ้นนะ แต่มันก็ขึ้นไม่แรงเท่าไหร่ครับ ขึ้นแค่นิดเดียว ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเยอะอยู่ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเยอะอยู่พอสมควร กราฟจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นไปแล้วก็ลงมา ขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้น ถ้าเกิดเรามองง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือนเทรนขาขึ้นที่ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ การดูแบบนี้เนี่ย มันก็เหมาะสำหรับคนที่ดูกราฟมาค่อนข้างที่จะนานละถ้าเกิดเราดูกราฟมานานเราเห็นกราฟมาบ่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้ว่าแบบนี้เนี่ยคือกราฟที่มีความแรงมากความแรงปานกลางหรือว่าความแรงน้อยแต่ผมมีอีกทริคนึงครับที่เราสามารถดูได้เหมือนกันเราดูจากความชันของกราฟครับ เวลาที่กราฟมันชันมากๆเนี่ย มันมักจะมีความแรงของขาขึ้นที่เยอะครับ ถ้ากราฟมีความชันมากๆนะอย่างอันที่2เนี่ยมันก็มีความชันปานกลางครับ กราฟมันก็ขึ้นไปขึ้นไปปกติแต่อันสุดท้ายเนี่ยความชันน้อยเลย ถ้าเกิดเราเทียบนะตรงนี้อาจจะสักประมาณ45องศาตรงนี้อาจจะสัก30องศาตรงนี้อาจจะสัก15องศาอะไรแบบนี้ครับ คือยิ่งมันมีความชันที่ น้อยลงเท่าไหร่เนี่ยกราฟมันก็จะมีความแรงน้อยลงไปเท่านั้นครับเอาอย่างนี้เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าอันนี้เป็นเนินเขาปุ๊บเนินเขา3เนินนะครับเนินเขา3เนินนะ แล้วเวลารถเราขับขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดรถเรามันแรงๆเนี่ยรถเราก็จะสามารถที่จะขับขึ้นไปบนเนินเขาที่มันชันมากๆนี้ได้สบายใช่ไหมครับ แต่ถ้ารถเราความแรงน้อยลงไปนิดนึงมันก็อาจจะ ขับขึ้นไปยากหน่อยก็อาจจะต้องลดลงมาเหลือเนินเขาที่มันต่ำลงไปแต่ถ้าเกิดรถเราเป็นรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์อาจจะ ต้องขับในเนินที่ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่รถถึงจะสามารถไปได้เราก็อาจจะมองแบบนี้ก็ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือมองตรงความชันเนาะ คราวนี้เนี่ย คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเลยนะครับจะเน้นเอาเนื้อมาแบบเน้นๆเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้ไปทำไมว่ากราฟมันมีความชันมากชันน้อยมันมีประโยชน์มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรจากความรู้ตรงนี้ได้บ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลากราฟที่มันมีความชันมากๆนะ แล้วเราไปเจอแนวต้านนะครับ เจอแนวต้านเนี่ย ส่วนใหญ่นะกราฟมันมีโอกาสที่จะ break out แนวต้านตรงนี้มากกว่ากราฟที่มีความชันน้อยๆครับ เป็นแค่โอกาสนะครับ เป็นแค่โอกาส ผมไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเกิดกราฟที่มันมีความชันมากๆ แล้วเจอแนวต้านคุณจะกด call ทันที หรือคุณจะกด buy ทันทีไม่ใช่นะครับ ผมแค่จะบอกว่าถ้าเกิดคุณเจอกราฟที่มันมีความแรงมากๆแบบนี้เนี่ย ความแรงมากๆแบบนี้นะ แล้วเจอแนวต้านข้างบนเนี่ย อาจจะต้องรอสักนิดนึงครับ รอว่าเอ้ยถ้าเกิดกราฟมันขึ้นไปตรงบริเวณนี้เนี่ย มันมีโอกาสยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดมันสามารถที่จะ break out หรือว่าทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ย เราอาจจะกด call ขึ้นไปก็ได้ แต่เราจะไม่กด put ทันทีครับที่แน่ๆ ถ้าเกิดกราฟมันแรงแบบนี้ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับตัวเราด้วยว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะ loss หรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่นะครับมีแต่ในกรณีหนึ่งว่าถ้าเกิดกราฟตอนนั้นเป็นกราฟที่ผันผวนพอดี เวลาขึ้นเนี่ยความชันก็แรงมาก เวลาลงก็แรง อันนี้เราก็อาจจะสามารถที่จะกด put บริเวณนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็ต้องไปลองทดสอบเอาเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ยเวลาที่กราฟมันขึ้นไปแรงๆแบบเนี้ยมีความชันมากๆแบบนี้เนี่ย เรายังไม่ควรที่จะกด put ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้รอดูไปก่อน อาจจะดู price action ก็ได้ ดูความแรงของมัน ดูพฤติกรรมของมันก็ได้ ต่อไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือความแรงปานกลาง ความแรงปานกลางตรงนี้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะบอกว่าถ้าเกิดกราฟมันเด้งขึ้นไปนะ แล้วมันไปชนกับแนวต้านข้างบนนะ มันมีโอกาสที่จะ break out กับมีโอกาสที่จะลงมาเท่าๆกัน อันนี้คือไม่ 100%นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา 3 อันนี้มาเปรียบเทียบพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเอา 3 อันนี้มาเปรียบเทียบเนี่ย อันนี้มีโอกาส break out มากที่สุด อันนี้มีโอกาสที่จะมีโอกาสทั้ง break out แล้วก็มีโอกาสทั้งเบรกทั้งกลับตัวเนี่ยเท่าๆกันใช้อย่างนี้แล้วกัน เหมือนว่าถ้าเอา 3 อันนี้มาเปรียบเทียบมันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางในการเทรดถ้าเกิดเราเจอกราฟรูปแบบที่มันมีความแรงปานกลางเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับนี้เลยครับ รอดูก่อน รอดูก่อน ถ้าเกิดกราฟมัน break out ขึ้นไปนะ ถ้ากราฟมัน break out ขึ้นไป เรายังไม่ควรที่จะกด call ทันทีเหมือนความแรงแบบนี้ เพราะความแรงแบบนี้มันเป็นสิ่งที่บอกเราแล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยแรงซื้อมีมาก แต่อันเนี้ยเฮ้ยถ้าเกิดกราฟมันมีความแรงจริงๆ ลองนึกนะว่าถ้าผมเปรียบเทียบเป็นรถแบบเมื่อกี้ ถ้ารถเรามันแรงจริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยๆขึ้นหรอกใช่ไหมครับ มันก็คงจะขึ้นไปแรงเหมือนกับทางซ้ายสุดเลย แต่ถ้าเกิดรถของเรามันไม่แรงมากก็ต้องแบบใช้เวลาในการเร่งเครื่องบ้าง พอเราเร่งเครื่องยนต์ปุ๊บเครื่องมันก็อาจจะขึ้นไปแรง แล้วพอเราผ่อนเครื่องมันก็ค่อยๆ ตกลงมานิดนึง คือรถเรามันไม่ได้แรงขนาดนั้นเนี่ย เวลาที่มันไปชนกับเส้นแนวต้านอ่ะ มันก็มีโอกาสที่ว่ารถเราไปชนปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะตกลงไปใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดรถเราไปชนปุ๊บรถเรายังพอมีแรงส่งที่จะ breakout ขึ้นไปเนี่ยวิธีการคือให้รอการ throwback ครับ throwback คือรอให้กราฟมันเด้งกลับขึ้นไป เด้งขึ้นไป breakout ขึ้นไปปุ๊บแล้วเด้งกลับลงมาเราค่อยหาจังหวะในการกด call ก่อน ก็คือเหมือนประมาณแบบว่า เปลี่ยนจากแนวต้านตรงนี้ให้กลายเป็นแนวรับก่อนเราค่อยกด call แล้วก็กรณีสุดท้ายครับกรณีนี้เป็นกรณีที่กราฟมีความชันน้อยที่สุดใช่ไหมครับหรือว่าแรงซื้อมีน้อยที่สุดเนี่ยตรงนี้เนี่ย ใช้คำว่าไม่แนะนำเลยแล้วกันนะครับใช้คำว่าไม่แนะนำว่าถ้าเกิดกราฟมันเด้งขึ้นไปแล้วมันไปเจอแนวต้านเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้กด call เท่าไหร่ครับถึงแม้ว่ามันจะ breakout ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะลองดูจังหวะอื่นหรือลองดูเงื่อนไขอื่นๆผสมด้วยแล้วกันก่อนที่เราจะกด call เพราะอะไรเพราะว่ากราฟแบบนี้เป็นกราฟที่บ่งบอกว่าไม่ค่อยมีแรงขึ้นเท่าไหร่ นะครับปึ๊บปึ๊บ ไม่ค่อยมีแรงขึ้นเท่าไหร่มีแรงขึ้นน้อยน้อยกว่า2อันนี้เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ยเราก็ควรเลือกที่จะกดพุทน่าจะดีกว่าใช่ไหมครับก็คือหรืออาจจะรอให้มันเด้งลงมาตรงแถวแถว trend line ตรงนี้แล้วค่อยมากด call ตรงนี้จะดีกว่า องค์ความรู้ที่ผมให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่สมมุติฐานเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับตอนที่เราไปเทรดจริงๆเนี่ยกราฟมันไม่ได้มองง่ายแบบนี้หรือมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกแต่สาเหตุที่ผมอยากจะเอาความรู้ตัวนี้มาสอนเนี่ยเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงๆครับ วันดีคืนดีถ้าเกิดคุณเทรดอยู่แล้วคุณเจอแนวต้านแบบเนี้ยแล้วเจอกราฟ3รูปแบบเนี่ย แล้วคุณมานึกถึงคลิปของผมเนี่ยคุณจะเลือกได้ครับว่าเฮ้ยเราควรที่จะกด call ขึ้นไปหรือเราควรที่จะรอดูก่อน มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เซฟรูป วันศุกร์ที่แล้วที่ผมโพสต์ในเรื่องของ3กราฟนี้เนี่ยแนะนำไปเซฟรูปนั้นเก็บไว้ครับแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไปเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยคอมเมนต์ถามได้เลยอ่ะขออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คอมเมนต์บอกผมหน่อยหรือว่าส่งสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักให้ผมก็ได้ขอ1ตัวนะครับผมจะได้รู้ว่าถ้าเกิดผมเอาเรื่องแนวนี้มาสอนเนี่ย คุณสนใจหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วเดี๋ยวถ้ามันเป็นประโยชน์กับคุณเนี่ยครั้งหน้าผมจะได้ทำคลิปสอนแบบนี้ออกมาเยอะๆนะครับ Trick for Trader EP นี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ